ตักดูหน่อยโบ โอ้น่ากินเนาะ ตลาดทองผาภูมิค่ะ สินค้า ค่ะขอดูก่อนนะคะ ราดข้าวได้ มีขาหมูด้วย ข้าวแกง ขอเดินดูก่อนนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ นี่คือ ตลาดสดค่ะ โอ้อะไรอะ มีดอกไม้ด้วย อันนี้ลูกอะไร นี่เขาเรียกลูกอะไร อันนี้ลูกอะไรคะคุณลุง ลูกเนียงอ๋อถุงละ
โลละ70 3 กิโล 200ค่ะ
อ๋อ3 โล 200จ้ะ70อันนี้40
อันนี้ต้มได้
ต้มได้ โอ้ น่ากินจังเลย น่ากินน่ากิน